เอาล่ะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ Naman playzone กันอีกครั้งหนึ่งนะนี่ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้อัด คลิปยาวมานานแล้ว แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาอัดกัน วันนี้เนี่ยเราจะเป็นไข่1 วัน เอาไปต่อแต่เรามีเกือบอู้หูเพื่อน เพื่อนไปสิ ไปเลย ชื่ออะไร โอเคตายเอาใหม่ ชื่อติไปต่อไปอ้าว คืออะไรอ่ะ เครื่องเปลี่ยน โอ้โหจะให้เราเป็น เพื่อนน่าจะเล่นมาหลายประสบการณ์อันนี้คืออะไรนะใครมันชื่อจุดๆตะกร้าไฟฉาย ทำไมอ่ะ จำเป็นเหรอโว้ยเดี๋ยวดิ เอ้ย มันจำเป็นขอเข้ามุมนี้นะ ว้าว <laughs> เนี่ยทุกคน วันนี้เนี่ยเรานะอาจจะไม่เสียงแบบเต็มระบบเลย โอเคเพื่อนไปเลยไปเลย ว้าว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 ไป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 ว้าคือคนส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่ได้เป็นไข่เขาไม่อยากเป็นไข่ ไข่ดีออกไข่มีหน้าที่เยอะนะ ไข่มันมี หน้าที่ อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเว้ยไปต่อว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว อะไรเนี่ยโอ้ยอุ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 ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วว้าว เพื่อนเพื่อนนี่อาจจะเพื่อนอาจจะเล่นในคอมก็ได้นะดูจากสภาพเฮ้ยเพื่อนเร็วเร็วเร็วกระเช้ามาแล้วกระเช้ามาแล้วไปเลยวู้ เราอาจจะเป็นVIP แบบเฮ้ย เราน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น คึกคักคึกคักเฮ้ยเพื่อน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 ใครเพื่อน เพื่อนอยากเกรียนดิเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเอาถาดมา เจอคนเกรียนเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งเฮ้ยไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย เพื่อนระวังตรงนี้อ่ะเพื่อนโอ้ยเพื่อนป้ายป้ายไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยอู้ เฮ้ยสนุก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 อะสนุกสนุกสนุกเลยสนุกเลย คุณกำลังควบคุมไข่เฮ้ยไป แล้วพอดีใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งกระโดดดิ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น นี่ไงเพื่อน
เสียเวลา
เอาไม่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  ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทางเดียว
ผิดทางอ่ะเพื่อน เออใช่ใช่ใช่เพื่อนมาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนมาเลย ไปก่อนนะเพื่อนโอเคไปเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปทางนี้ไปทางนี้เฮ้ยทำไมมันไม่เปิดอ่ะ
ไป2 คืน
เอ้ย
3 วัน
เดี๋ยวเพื่อนหลบก่อนสิ
ไม่พอก็เดี๋ยวเอากล่องใส่เพิ่ม
เอ้ย คือ
เดี๋ยวจะไปให้ฟิวเจอร์พาร์ค
อ่ะ รอละ
อยู่
เออเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยไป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  ใจเย็นนะเพื่อนเพื่อนใจเย็นจอยสติ๊ก เดี๋ยว
ไปหรือเปล่า
เพื่อนรอรับเพื่อน ถาดอะเพื่อนถาดถาดถาดอะเพื่อนเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าหมุนดิเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนจะหมุนทำไม เออ
มี
ไปต่อไปต่อไปต่อเออผู้ที่ใช่ไม่ใช่นะ เออ เราไม่เคยมาถึงตรงนี้เลยนะ อาจจะเรา เพิ่งเคยเล่นเป็นครั้งที่สองนะเราไม่ค่อยได้เล่น เมื่อก่อนอยากเป็นคนมากแต่ว่า เป็นไข่มันก็ดีอย่างนึงมันก็ได้ช่วยเพื่อนอีกแล้วอันนี้น่าจะเป็นลื่นนะ เพื่อนไปเลย go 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 เออไปเลยไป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 
มา2 คืน
นั่นแหละเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนระวัง มาใหม่ เพื่อนไปกัน ไปเลย ไป มีคนตายแล้วมีคนเพื่อน เราจะเป็นไข่ที่ดีให้เพื่อนเองไข่ล้ำค่าไข่นำโชค เพื่อนรอก่อนนะเรายังไปไม่ได้ เพื่อนมาเดี๋ยวเราจะเป็นไข่ที่ดีให้เธอเอง
อันนี้อยู่ของกระบง
เพื่อนรอแล้ว
คนไม่สนใจ
โอเคไปต่อ วู้ว้าวสนุกจังสนุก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 มากเลยสนุกมากๆหรือเปล่าเว้ยเพื่อน ไปต่อไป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  เว้ยเกือบเกือบเกือบขึ้นไปดิขึ้นไปขึ้นไป เพื่อนรอก่อนนะเพื่อน wait wait please wait please wait อ้าวแล้วถาดอ๋ออยู่ข้างหลัง เฮ้ยลงมาเร็วๆลงมาเร็วๆลงมาเร็วๆเลยไปเลยไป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 พุ่งแล้วพุ่งแล้วพุ่ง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 เปิดช้าหน่อยเปิดช้าปิดเร็วดิ เปิดช้าก็ต้องปิดเร็ว ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นใจเย็นรู้แล้ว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 แป๊บหนึ่ง มันก็ไม่ได้ง่ายนะเพื่อนไม่ได้ง่ายไม่ได้ง่าย เอ้ย
ไม่ได้แข่งกันเที่ยว
รอสักครู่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 เฮ้ยไปดิเฮ้ยวงลีมันก็ยากนะวงลีอ่ะ ไปต่อ รอแป๊บหนึ่งนะเพื่อน เดี๋ยวเราจะเป็นไข่ที่อุ้ยไปสิทำไมไม่ไป มาแล้วมาแล้วอุ้ยเฮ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 ้ยกลัวมากน่ากลัว ตอนนี้ก็จะเริ่มอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้จะบ้าตาย โอ้โห คือเพื่อนก็ยังจะเป็น
10 ปี
คืออะไร ด่านตรวจอ๋อ
มันเป็นไม่เคย
อ้โห คือแบบ อ๋อคือเราต้องหยิบไฟฉายอ๋อเข้าใจแล้วก็นึกว่าถือไม่ได้อ่ะ แล้วก็ไม่รู้ไง เฮ้ยเพื่อนเอา เพื่อนไม่กระโดดอ่ะ เลือดลดเลยเลือดลดฟรีแล้วเพิ่มอุ้ยตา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 ย คุณ เอาทะเลทรายก่อนไหม ฮะ เอาดิ เอาให้เพื่อนเลย เอาทะเลทรายก่อนดีไหม เอ้ยไม่ จะบ้าตาย โว้ยลายเด้ง เดี๋ยวแป๊บนึงโห ฮึบ ไปฮึบ กระโดดเพื่อนกระโดดกระโดด ไปต่อไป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  นั่นแหละนั่นแหละไปต่อไป โอ้ย โอเคนะทุกคนวันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อน นั้น ขอบคุณมากถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดซับให้ด้วยนั้นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตช่องทุกๆ50 ซับนะวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากครับ